เงี้ยโอเคครับไปแล้วท่านแรกไปสิครับเงี้ย อ่ะไปโอเคครับท่านแรกเพื่อนนายก็เกะกะดีจริงๆเลยเนี่ยฮะเราจะเอาของมาแลกเลยได้ไหมอู้ redstone แหลมแมวคือตอนเนี้ยใช่เรากำลังขาดแคลน redstone อยู่เอ้ยขอบคุณมาก ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะเล่นนะครับเอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเจ็ด กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำฟาร์ม เอ็น พี ซี เพิ่มเติมกันนิดนึงโอเคป่ะฮะเราขอคั่นรายการนิดนึงคือก่อนหน้านี้เนี่ยฮะเราทำฟาร์มไอ้เจ้าคอรัสตรงนี้ถูกต้องป่ะฮะแต่ปัญหาคือตอนนี้เนี่ยฮะเราต้องการ glowstone จำนวนมากฮะเราต้องการ glowstone เยอะขนาดไหนฮะก็เราต้องการเอา glowstone เนี่ยฮะมาแปะฟาร์มแห่งนี้ให้สว่างเห็นป่ะฮะแล้วฟาร์มของเราเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนมันใหญ่มากนะฮะเนี่ยฟาร์มใหญ่ขนาดขนาดฟาร์มใหญ่ขนาด <laughs> ฟาร์มเราใหญ่มากเห็นป่ะฮะมันใหญ่จนต้องแบบโหใช้ glowstone กี่ก้อนใช่ป่ะฮะดังนั้นฮะเดี๋ยวผมคิดว่านะเราไปทำเอ่อฟาร์ม villager ที่มันแบบ อะไรนะสำหรับแลกของที่มันมี glowstone น่ะนั่นแหละฮะเพราะตอนนี้เนี่ยฮะฟาร์มของเราเนี่ยฮะมันมืดมากๆฮะมันมืดขนาดยังไงอะฮะคือ creeper มันออกมาหาผมทุกคืนเลยแล้วผมก็แบบรำคาญรำคาญก็เลยแบบเออเดี๋ยวทำฟาร์มให้มันสว่างดีกว่านะฮะเนี่ยฮะ creeper ดู gunpowder ก็น่าจะพอรู้อยู่แหละนะโอเคทำกระดาษเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะแล้วก็ทำพลุนิดนึงโอเคสวยงาม <laughs> การที่ฟาร์มของเรามืดมันก็มีข้อดีข้อเสียนั่นแหละฮะข้อดีก็คือโอเคฮะเราก็มีพลุใช้งานกันเพิ่มเติมข้อเสียก็คือ creeper เยอะมากนะฮะซึ่งแน่นอนฮะฟาร์มอีกหนึ่งฟาร์มที่เราจะทำก็คือจะต้องเป็นร้านค้า villager อีกหนึ่งร้านแล้วเราจะสร้างตรงไหนอะใช่ไหมฮะคือตรงเนี้ยฮะเราก็สร้างตรงนี้แล้วเราควรสร้างให้ห่างจากกันนิดหนึ่งฮะเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ lag ดังนั้นผมคิดว่าเราควรจะสร้างร้านค้าสีม่วงแถวๆนี้นะฮะอืมน่าจะเล็กไปอ่ะสร้างตรงไหนดีอ่ะเอาเร็วคิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกร้านค้าสีม่วงตรงไหนดีฮะตรงนี้มันเข้าใจไหมมันแคบเกินไปอะฮะหรือว่าเราจะไปสร้างตรงนู้น อืมน่าสนใจแต่มันไกลเหลือเกินเนี่ยฮะคือตรงนี้มันก็มีพื้นที่โล่งใช่ไหมฮะตรงนี้น่าสนใจไกลมากโอ้โหอย่างไกลเลยแต่ก็แบบเอาเถอะฮะมันเป็นพื้นที่โล่งใช่ไหมฮะเนี่ยตรงเนี้ยน่าสนใจฮะเนี่ยเราทำร้านค้าสีม่วงตรงนี้น่าจะได้แหละ งั้นเราตั้งถิ่นฐานแถวๆนี้แล้วกัน <laughs> แต่ปัญหาคือต้องมานั่งถางพื้นที่อีกแล้วโอ้โหไม่เอานะเรื่องการถางพื้นที่เนี่ยฮะยังไงยังไงเราก็จะต้องถางพื้นที่อยู่แล้วฮะแต่ว่าผมขออนุญาตทำฟาร์มชั่วคราวก่อนแล้วกันโอเคป่ะผมจะทำเป็นพื้นที่อาณาเขตตรงนี้นิดนึงนะฮะเราจะขยายพันธุ์ villager ตรงนี้แล้วเราก็จะทำร้านค้าสีม่วงชั่วคราวนะฮะดังนั้นฮะเราจะแปะพื้นที่แถวนี้ให้สว่างนิดนึงนะฮะยากเกะกะมากเลย แปะพื้นที่แถวนี้ให้สว่างแล้วไงต่อฮะเราก็ไปหาบล็อกมาสักนิดหนึ่งฮะเราจะต้องต่อทางรถไฟลอยฟ้าฮะเราจะต้องเนรเทศ villager ไปตรงนู้นนะฮะ ซึ่งเราต้องการบล็อกต่อทาง ซึ่งบล็อกที่ผมจะใช้ในการต่อทางเนี่ยฮะใช้เป็นบล็อกดินแล้วกันเพราะอะไรฮะเวลาทุบเนี่ยมันทุบง่ายเข้าใจป่ะฮะเรามาต่อทางกันตรงนี้แล้วกันฮะเริ่มจากบริเวณตรงนี้เหมือนเดิมอ่ะ แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้แหวบแหวบแหวบขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปตรงนู้นอ่า สูงประมาณขนาดนี้น่าจะเพียงพอแล้วล่ะฮะและตรงนี้ฮะเราก็ต่อไปบริเวณตรงนู้นได้เลยฮะโอ้โหระยะทางน่าจะอีกยาวไกลฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ โอเคฮะเราต่อมาถึงประมาณแถวนี้แล้วฮะเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะฮะมาประมาณแถวๆนี้อ่าฮะเราจะทำจุดเลี้ยง เอ็น พี ซี ชั่วคราวตรงไหนดีอะฮะเออเวลาผมพูด เอ็น พี ซี ก็ให้เข้าใจว่ามันคือ Villager แล้วกันฮะเป็นผู้เล่นเก่าแก่เข้าใจป่ะฮะสมัยก่อนเราก็จะเรียกกันว่าแบบ เอ็น พี ซี อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่พอคนรุ่นใหม่เขาก็จะเรียก Villager ก็เรียกอะไรก็เรียกเรียกไปเถอะนะฮะโอเคฮะตัวนี้เราต่อทางลงมานิดนึงฮะต่อลงมาก่อนโอเคและหลังจากนั้นฮะเราก็จะต่อทางมาประมาณแถวๆนี้หน่อยแล้วกันฮะเราไม่ต้องลงพื้นให้สุดนะฮะเราให้มันแบบลอยนิดๆหน่อยๆพอเอาเป็นว่าให้พวกซอมบงซอมบี้อะไรเงี้ยฮะมาหม่ำ เอ็น พี ซี ของเราไม่ได้ก็โอเคแล้วฮะเนี่ยฮะมาประมาณแถวๆนี้อ่ะต่อมาฮะปึ๊บโป๊ะแปะโป๊ะแปะโป๊ะโป๊ะโป๊ะอีใบไม้เงี้ยเงี้ยโอเคมาประมาณแถวๆนี้แล้วอ่ะเลี้ยวนิดนึงฮะเลี้ยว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 และตรงนี้แหละฮะคือจุดเลี้ยง villager ชั่วคราวของเราฮะตรงนี้นั่นแหละฮะเดี๋ยวเราไปเอารั้วแล้วก็มาล้อมคอกเลยดีกว่านะฮะ <laughs> มันคือ villager เออมันคือแบบชาวบ้านนะฮะเราพูดซะแบบเป็นสัตว์เลยนะแบบมาล้อมคอกอะไรเงี้ยฮะใช้รั้วด้วยนะแทนที่จะแบบเออทำเป็นบ้านหรือแบบอะไรชั่วคราวอะไรอย่างงี้ใช้รั้วนะฮะแหมเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเลยก็ว่าได้โอเคฮะเราน่าจะมีรั้วอยู่แหละมั้งนะฮะเรามีรั้วไหมเรามีรั้วไหมมีรั้วปะรั้วไหมมีซึ่งถ้าเกิดสมมติรั้วเราไม้มีก็ไม่ต้องใช้รั้วก็ได้นะฮะโอ้ยเสียงเป็นอะไรเนี่ยฮะเราไม่ต้องใช้รั้วก็ได้ฮะนี่ครับความมักง่ายของเราภายใน episode นี้ฮะ คิด <laughs> อย่างที่ผมคิดใช่ไหม <laughs> คนที่เล่นไหมครับหลายๆคนเขาก็ทำกันแบบนี้ไม่ต้องว่าผมเลยนะครับผมจะทำแบบนี้ฮะนี่ฮะใช่ฮะเราทำกันแบบนี้แหละฮะคนเล่น Minecraft ส่วนใหญ่เขาก็ทำแบบนี้กันแหมไม่ต้องมาทำเป็นพูดหรอก แหมพี่แจ็คโอ้โหใช้แบบล้อมด้วยดินอย่างนี้มันดูกากมากเลยนะพี่เอาหน้าก็แบบเดี๋ยวเราค่อยแบบทำร้านค้าตรงนู้นอีกทีหนึ่งเข้าใจไหมฮะตอนนี้คือเราจะต้องแบบขนย้าย villager มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วระหว่างที่เราขนย้ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้แบบปั๊ม glowstone ไปในตัวเห็นแต่ฮะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ดังนั้นฮะก็บล็อกดินช่วยชีวิตเราไว้ได้ฮะแล้วที่สำคัญคือมันขุดง่ายด้วยไงฮะ อ่ะใช่ป่ะถ้าเกิดสมมติเราใช้ cobblestone อย่างเงี้ยเวลาขุดมันยังไงมันช้าใช่ป่ะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติเราใช้บล็อกดินอย่างเงี้ยพอเราสร้างอะไรเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเราก็ขุดแรป อย่างเร็วเห็นป่ะฮะดังนั้นฮะใช้บล็อกดินซะให้เรียบร้อยฮะบล็อกดินคือบล็อกที่ชั่วคราวที่ดีที่สุด <laughs> เหมือนบ้านชั่วคราวของเราอ่ะนั่นแหละฮะอยู่กันมาแบบยาวนานยาวนานเหลือเกินฮะโอเคฮะเอามาประมาณแถวๆนี้เออโอเคใหญ่ประมาณแค่นี้น่าจะเพียงพอแหละฮะคือใน episode นี้เราจะต้องขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ดังนั้นฮะเดี๋ยวเราต้องไปเตรียมเตียงมาด้วยนะฮะแล้วก็ไปเตรียมบล็อกอาชีพมาด้วยฮะก็คืออาชีพบาทหลวงปะมันจะต้องใช้แท่นปรุงยานะฮะถ้ายังจำกันได้ซึ่งไม่แน่ใจว่าเรามีแท่นปรุงยาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองไปหากันดูครับเย้คอกชั่วคราวของเราเสร็จเรียบร้อยฮะมาดูกันซิว่าตรงไหนมืดบ้างอันนี้เป็นระบบเสริมของผมนะฮะกด shift รัวๆแล้วก็ดูตรงไหน monster เกิดมันจะมีสีขาวแบบนี้ฮะไปหาโหลด modpack เอาก็ได้ฮะไปโหลด resource pack มาก็ได้นะมันจะมี resource pack อยู่เหมือนกันฮะที่ว่าแบบ monster เกิดอะไรเงี้ยใน Java นะโอเคป่ะ Bedrock ผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนะฮะ ก็ลองไปแอบถามคนที่เล่น Bedrock ด้วยกันเอาละกันนะฮะ ในณที่นี้เราเล่น Java โอเคและขอบรั้วตรงนี้อย่าลืมแปะด้วยนะฮะ คือ monster มันเกิดตรงขอบรั้วตรงนี้ได้ถูกต้องป่ะฮะ ดังนั้นระวังนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดสมมติ monster เกิดอะไรอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวมันจะมามามาแบบ <laughs> มันจะมาหม่ำ เอ็น พี ซี ของเราซะหมดนะฮะ ดังนั้นก็แปะให้เรียบร้อยนิดนึง โอเค ส่วนทางเดินตรงนี้มันอาจจะมืดนิดนึงไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะแปะรางรถไฟกัน ซึ่งรางรถไฟ รางรถไฟไหนดูซิเรามีไม้ โอเค เรามีเหล็กไหมเรามีเหล็กไหม เราต้องการรางรถไฟจะ โอ้โอเคฮะ เรามีเหล็กด้วยแหลมเป็ด ซึ่งเราจะเอาไม้มาแบบนี้ทำ stick แบบนี้ทำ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 แบบนี้ โอเคครับ ถามว่าพอไหม ไม่พอฮะ เอาเหล็กมาเพิ่มอีกฮะ เราต้องการเหล็กอีก ไอ้ยา เราต้องการเหล็กทำไงดี โอ้สวัสดีฮะ ไม่เอาไม่เอา เราไม่ฆ่า golem ฮะ เราไปเอาฟาร์มเหล็กของเราดีๆ ดีกว่าฮะ ยังไม่อยากสร้างศัตรูเหล็กในตรงนี้ไหนดูซิตรงนี้มีเหล็กไหมเอ่ย ฮัลโหล อู้ ไม่มี โอเคนี่ฮะ มาเอาเหล็กตรงนี้ครับฟาบฟาบฟาบเรามีเหล็กเยอะมากนะฮะ ก็ครับให้เรียบร้อยฟึ่งโอ้โห เยอะไปไหมเนี่ยฮะ ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เรามีเหล็กเยอะนะฮะ แล้วเราต้องการอะไรอีก power rail พอไหมฮะ power rail น่าจะพอแหละมั้งฮะ เรามาทำคันโยก river กันดีกว่าฮะ ซึ่งผมไม่มี cobblestone ขอทำ cobblestone แป๊บหนึ่งนะฮะ มาถึงจุดที่เราขาดแคลน cobblestone กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ สุดยอด นี่ทำคันโยกแบบนี้โอเค แล้วเรามาเริ่มวางรางรถไฟกันได้เลย ซึ่งรางรถไฟฮะ เราก็จะต้องแปะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตึ๊บ แล้วก็แปะหนึ่ง สอง แปะหนึ่ง สอง แล้วก็แปะ มันจะเป็นการประหยัดงบประมาณ โอเคป่ะฮะ โห ต้องขึ้นอีกแล้วเนี่ยหนึ่ง สอง แล้วก็แปะแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้อีกสักนิดนึงละกัน โอเค แปะเข้าไปฮะ แล้วก็แปะสวิตช์ไฟตรงนี้ให้เรียบร้อย ไม่แน่ใจว่ารางรถไฟเราจะพอหรือเปล่า แต่ถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งฮะ โอเคฮะ แล้วเราก็แงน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 มาตรงนี้ อ่ะเลี้ยวนิดนึง อ่ะซึกแซกตรงนี้อีกนิดนึง อ่ะไปตรงนี้อีกนิดนึง อ่ะทุบรั้วนิดนึง อ่ะเข้าไปเลยครับ แงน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 โอเคฮะ มาตรงนี้ แปะคันโยกตรงนี้ โอเคฮะ แล้วก็ตรงเรื่อยๆฮะ พอมาถึงตรงนี้ อ่ะเราก็อาจจะแปะตัวเร่งให้อีกนิดนึง อะไรอย่างงี้ฮะ อ่า แล้วก็ตรงยาวๆเลยฮะ ตรงยาวมากๆฮะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ แปะคันโยกแบบนี้ แล้วก็ตรงกันไปอีกยาวๆฮะ โอ้โน มันมืดอีกแล้วฮะ นอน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  ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราแปะ power rail แค่เนี้ยฮะ มันจะเพียงพอหรือเปล่า แต่ก็แบบเอาเถอะฮะ เราก็แบบดันๆเอาได้อะนะ คือขี้เกียจมานั่งคาเข้าใจไหมฮะ มันเสียเวลา เนี่ยพอเราถึงประมาณตรงนี้ใช่ไหมฮะ มันก็จะเป็นทางดิ่งลงไปข้างล่าง ซึ่งอันนี้แหละฮะ มันน่าจะทำให้ความเร็วเพิ่มเติมอีกนะฮะ โอเคฮะ ต่อรางรถไฟปองเปงปองเปงโอเค แล้วรถไฟของเราฮะ ก็จะสิ้นสุดบริเวณข้างหน้าตรงนี้ โอเค รางรถไฟเหลือเฟือเลยฮะ <laughs> คราฟมาเยอะเกินไป มา ต้องมาลองดูสิฮะว่าระบบรางรถไฟของเราเนี่ยฮะ มันจะเพียงพอหรือเปล่า ลองไปลาก villager มาสักตัวหนึ่งสิว่ามันจะได้หรือเปล่านะฮะ อ่ะ เดี๋ยวขอเคลียร์ของในตัวให้โล่งๆนิดนึง ถ้ามันลากได้ก็จะได้แบบเออลากไปเลยฮะ คือเราจะลากไปแบบแทบจะเกือบหมดฟาร์มเลยนะ โอเคป่ะฮะ คือตรงเนี้ยเราไม่จำเป็นแล้วเข้าใจไหมคืออย่างไอ้ตรงเนี้ยฮะ ร้านค้า Villager Librarian อะไรเงี้ยมันก็ไม่จำเป็นสำหรับเราแล้วใช่ไหมเพราะตอนเนี้ยเรามีครบทุกตัวแล้วดังนั้นฮะตรงนั้นอ่ะเราจะเอาไปให้หมดเลยก็ได้แล้วแต่ฮะหรือจะเหลือไว้แค่ประมาณสองตัวก็ได้ฮะเอาไว้แบบโซเดมาคอมกันอะไรเงี้ยฮะถ้าเกิดอยากให้มันมีเพิ่มดังนั้นฮะเอารถไฟออกมาฟึ่งเอามาให้หมดเลยโอเคมาดูสิฮะว่าจะไปไหวหรือเปล่ามาผู้โชคดีของเราท่านแรกครับไปแล้วครับแต่แต่แต่นั้นแต่แดนไปเลยเงี้ยโอเคครับไปแล้วท่านแรกไปสิครับเงี้ย อ่ะไปโอเคครับท่านแรกเพื่อนนายก็เก่งกะดีจริงๆเลยเนี่ยฮะอ่ะมีใครอยากจะไปอีกอ่ะไปไปขึ้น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 ไปกันให้หมดเลยเออ <laughs> เอาเลยมีใครอยากจะขึ้นอีกเอามามามาอ่ะขึ้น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 ไปเร็วไปไหนไปด้วยกันเร็วเดี๋ยวช่วยสองบาทเนี่ยเพื่อนนายเกะกะมากเลยรู้ป่ะเนี่ยไปเร็วโอ้ยโอ้โหเขาเรียกไงรถไฟด่วนจริงๆนะเนี่ยฮะไปก็ไปพร้อมกันเอาไปเลยฮะไหนๆก็แล้วฮะไปเลยเงี้ย โอเคครับรถไฟขึ้นไปไหวด้วยนะเนี่ยสุดยอดแปะ เอ่อราง power rail ใช่ไหมฮะเว้นหนึ่ง สอง power rail หนึ่ง สอง power rail แบบนี้กำลังโอเคโอ้โนโอ้โหรถไฟไปเร็วมากเลยทำไมผมตามไม่ทันเนี่ยฮะไอ้รถไฟเด้งกลับมาแล้วแยก เออสวัสดีฮะ <laughs> เฮ้ยรถไฟเร็วใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยฮะโอเคครับไปเลยครับเพื่อนไปเลยเงี้ยพอไปเรื่อยๆเนี่ยฮะพอการเวลาผ่านไปมันก็จะช้าลงนั่นแหละฮะไอ้ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยฮะเราต้องดันมันเองนะฮะโอเคครับไปเลยครับเพื่อนเงี้ยไปไหนไปด้วยกันไปเร็วไปเลยวิลเลเจอร์เขาคงแบบไอ้มนุษย์จะพาพวกเราไปไหนเนี่ยฮะอืม จะพาไปที่ไหนก่อนหน้านี้ก็อยู่ตรงนู้นแล้วก็ย้ายไปย้ายมา จะหางานให้พวกเราใช้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราจะหางานให้พวกเธอทำโอเคสุดยอดน่าสนใจมาก <laughs> นี่ผมเป็นอะไรของผมเนี่ย <laughs> คุยคนเดียวก็ได้โอเคฮะเห็นป่ะฮะรถมันก็จะไปถึงตรงนู้นแล้วมันก็ โอเคครับรอแป๊บหนึ่งเราจะต้องไปสะกิดรถนิดนึงฮะโอเคโอเคโอเค อ่ะดันไปฮะดัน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 มันอาจจะเด้งกลับนิดนึงโอเคฮะก็ทนทนนิดนึงฮะดันไปดันไป ดันไปอ่ะถ้ามันดันไปไม่ไปก็โอเคครับรู้สึกจะหนักหัวนิดนึงใช่ไหมเพื่อน <laughs> ไอ้มันหนักหัวเหมือนกันนะเนี่ยมนุษย์โอเคฮะเดี๋ยวผมขอเอารถไฟออกนิดนึงนะฮะโอเค ออกออกแบบนี้นะฮะ ตรงนี้อย่าเพิ่งไปจิ้มเขานะฮะอย่าเพิ่งใจเย็นก็มาแบบนี้นิดนึงอ่ะดันไปดันไป โอเคจิ้มดีๆนะฮะจิ้มตัวรถนะฮะทำไมนายจะต้องไปขวางเพื่อนเขาเนี่ยเออเราก็ฝากวิลเลเจอร์ไว้แถวๆนี้ก่อนฮะเดี๋ยวเราไปย้ายเตียงจากตรงนู้นมาไว้ตรงนี้ด้วยเผื่อมันจะได้แบบมีการขยายพันธุ์เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะได้มีลูกเพิ่มเติมแหมขยายพันธุ์สัตว์ตะเลียงของผมนี่มันช่างสุดยอดจริงๆเลยโอเคครับไปเลยเงี้ย โอเคทุกตัวมาถึงตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ค่อยๆจิ้มกันอย่างระมัดระวังนิดนึงจิ้มนะฮะจิ้มแบบนี้แล้วก็ จิ้มอู้ ตีตายเลยนี่มาขวางทาง <laughs> เคยแบบแบบเวลาแบบเราเล่นเกมยิงกับเพื่อนอะไรเงี้ยกำลังจะยิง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 ปุ๊บเพื่อนเดินผ่านปากลำกล้องปึ้งเข้าหัวเพื่อนพอดีอะไรเงี้ยฮะ Friendly Fire โอเคครับนั่นแหละฮะก็ก็เพลินดีฮะ ก็เวลาเราทุบอะไรเงี้ยอย่าเดินขวางทางสิปะโถเดี๋ยวก็ตายแมวหรอกหัวยิ่งเม่งเม่งอยู่ ไปเกี่ยวอะไรไหมเนี่ยหัวเหม่งแล้วไง <laughs> หัวเหม่งแล้วไงก็มันก็คือหัวเหม่งนั่นแหละฮะเดี๋ยวเราไปขนย้าย villager มาเพิ่มเติมอีกฮะเราตามที่บอกเราจะเหลือไว้ตรงนู้นประมาณสองตัวเท่านั้นฮะเดี๋ยวเราทำรถไฟเพิ่มหน่อยแล้วกันฮะเพราะว่าอะไรฮะคือตอนนี้เรามีเหล็กค่อนข้างเยอะใช่ป่ะก็จะได้แบบไม่ต้องแบบลากอะไรหลายรอบเสียเวลาฮะซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาตลาก villager แป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดินิวฮะ โอเคฮะตอนนี้เราก็ได้ลาก villager มาตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยฮะขั้นตอนต่อไปฮะเราจะต้องเอาบล็อกอาชีพนะฮะมาแปะให้มันซึ่งผมคิดว่านะเราน่าจะเอามาแปะประมาณสี่สิบอันแหละมั้งนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะฮะว่าที่บ้านเราเนี่ยมีแท่งไฟกี่อันนะฮะซึ่งถ้าเกิดสมมติไอ้เจ้าแท่งไฟเนี่ยฮะเรามีน้อยเราก็จะต้องไปไล่ล่าแท่งไฟเพิ่มฮะ โอ้โหมีอยู่หกอันนี่เหรอเราต้องมีมากกว่านี้จี้เรามีแท่งไฟกี่อันอ่ะเออเอาเป็นว่าเรามีกี่อันเราก็แปะๆไปก่อนแล้วกันฮะไหนดูซิในบ้านเรามีแท่งไฟกี่อัน เนี่ยฮะไอ้เจ้า blaze rod อันเนี้ยฮะไหนดูซิแท่งไฟ แท่งไฟ โอเคครับเจอแท่งไฟเพิ่มเติมด้วยครับได้มายี่สิบอันเยี่ยมมีตรงไหนอีกฮะติ๊กตอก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 อ่าโอเคครับเรามีแค่เพียงยี่สิบอันก็ทำไปแค่ยี่สิบอันก่อนก็ได้ฮะซึ่งเราต้องการ cobblestone ฮะอีกแล้วนะฮะ cobblestone เราขาดแคลนอีกแล้วฮะไปเราลงเหมืองกันดีกว่าฮะว้าวโอเคครับลง <laughs> จนถึงตอนนี้ทางขึ้นลงเหมืองเรายังทำดีๆไม่เป็นเลยผมบอกไปหลาย episode แล้วใช่ไหมว่าแบบเออทางขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยฮะเราจะใช้เป็นแบบน้ำแบบ ขึ้นลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะจนตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำเลยฮะน่าสงสารตัวเองเหลือเกินโอเคเรามี cobblestone เยี่ยมนะฮะเราก็ทำมาแบบนี้เลยโอเค โอเคฮะเราจะวางไว้ตรงไหนฮะเราจะวางไว้ตรงหัวตรงนี้แหละนี่ฮะส่วนหัวของมันแบบนี้ปึ๊บปึ๊บคือจะวางตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราจะวางไว้ตรงเท้ามันก็ได้นะฮะอ่าวางไว้ส่วนเท้ามันอย่างนี้ก็ได้ฮะแปะเข้าไปแปะเข้าไปโอเคอาชีพมาแล้ว villager จ๋ามาทำงานกันดีกว่าโป๊ะแปะโป๊ะแปะนะฮะโอเคนี่ไงฮะได้เรียบร้อยฮะเราจะเอาของมาแลกเลยได้ไหมอู้ redstone แหลมแมวคือตอนเนี้ยใช่เรากำลังขาดแคลน redstone อยู่เอ้ยขอบคุณมากนะกำลังขาดแคลน redstone พอดีคือเข้าใจไหมขี้เกียจไปขุดแร่ redstone มากเลยเราปั๊ม redstone จากไอ้เจ้าบาทหลวงตรงนี้ก็ได้นั่นแหละฮะซึ่งจังหวะนี้ฮะเราต้องการ redstone อยู่แล้วดังนั้นจัดไปฮะไปเอา emerald ที่บริเวณตรงนี้กันดีกว่าฮะผมว่าเรามี emerald เป็นจำนวนมากเพราะอะไรฮะเราแลกไปเยอะอยู่พอสมควรฮะ emerald แวบไม่ใช่ฮะ emerald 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 ไม่ต้องกระดกลิ้นนะฮะ emerald โอเคแต่ผมคิดว่าเรามีเยอะมากกว่านี้ฮะมันต้องอยู่สักที่หนึ่งแถวแถวนี้แหละมั้ง โอเคเจอเรียบร้อยแงะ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 ฝากของไว้ก่อนแล้วกันฮะฝากไว้ก่อน <laughs> ได้เวลาสนุกแล้วสิได้เวลาสนุกแล้วสินะฮะเราก็มาแลกกันเลยฮะ อย่าลืมถืออุปกรณ์ที่กำลังจะพังด้วยโอเคป่ะเพื่อจะได้เป็นการแบบซ่อมอุปกรณ์ไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะเห็นป่ะเมนดง mending อาจารย์ไปนะฮะมาแลกของกันดีกว่าฮะ redstone ฟองเฟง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 ฟองนะฮะโอเคสวยงามได้ redstone มาด้วยแหละนะฮะแล้วก็ยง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 นะฮะโอเคฮะ คือไอ้ร้านค้าสีม่วงอันนี้เนี่ยฮะอย่าคาดหวังว่าเราจะปั๊ม emerald จากมันได้โอเคป่ะฮะเวลาปั๊ม emerald เนี่ยเราต้องใช้โรงแลกเหล็กของเราฮะเขาเรียกว่าอันเนี้ยฮะเป็นโรงเผาผลาญเงิน <laughs> คือแบบโอ้มีแต่ของขายน่าสนใจทั้งนั้นเลย เอาใช่ป่ะ ร้านเนี่ยขายอะไรบ้างล่ะ ขาย redstone ขาย glowstone ขาย lapis คือแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันมีค่ามากเลยฮะ ถ้ามันขาย diamond ได้มันก็คงขายแล้วล่ะฮะ โอเคฟอฟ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 ฟโอเค เราก็เอา redstone พวกนี้ฮะไปสร้างไอ้เจ้าวงจร chorus flower กันต่อได้นั่นเองฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้ยังไงยังไงฮะ เราปั๊ม redstone ก่อนฮะ เราก็ปั๊มพวก glowstone ด้วยเช่นกันฮะ จึงจงเจงชงเชงชงนะฮะเชงฉางเชงเชียงโง่ไม่ต้องเลย โอเค ตอนนี้ฮะมันยังไม่ขาย glowstone เราก็จะต้องแลกอย่างอื่นไปเรื่อยๆก่อนฮะ อ่ะแลกไปเรื่อยๆโจเชงชงเชง แต่ถ้าเกิดสมมติเราอยากให้มัน level up เร็วๆเห็นป่ะฮะ เราก็จะต้องกดซื้อ lapis ซึ่ง lapis จะซื้อก็ได้แหละมั้งนะฮะ <laughs> ซื้อเอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะก็ซื้อไปอย่างนั้นแหละฮะ โอเคฮะ แล้วมันก็จะปลดล็อก glowstone ให้เราจ้า <laughs> นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ <laughs> โอเคครับแลก glowstone มาเลยปิ้วได้มา สิบสอง อันก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะ ไหนดูสิฮะมีของอะไรแลกเพิ่มเติมอีก มีไม่น่าสนใจฮะ โอเค มาแลก glowstone กันดีกว่าฮะ ปึ้งชงนะฮะ โอเค ไหนอัปเกรดนิดหน่อย โอเค สวยงามครับ glowstone แวบ <laughs> นี่เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงสร้างโรงรับแลกเหล็กก่อน เพราะว่าเราต้องใช้ emerald จำนวนเยอะมากๆ เห็นปะล่ะฮะ เชื่อแล้วหรือยังฮะ โอเค แล้วก็แลก lapis เพิ่มเติมนิดนึง ซึ่งเราก็ไม่ได้อยากจะได้ lapis เลย แต่ก็แบบเออจำใจแลกไปอย่างนั้นแหละ เพื่อที่จะได้ปลดล็อกไอ้เจ้า glowstone เร็วๆนั่นเองง่า แล้วก็แลก glowstone เย่สวยงามฮะ lapis พวกนี้เราก็คงเอาไปอัดบล็อกแล้วก็แปะแปะแปะไว้สร้างสิ่งก่อสร้างมั้งนะฮะบล็อกสีน้ำเงินเป็นบล็อกที่แพงเหมือนกันแต่ก็เอาเถอะ และตอนนี้พวกวิลเลเจอร์ฮะมันเริ่มทำงานกันอีกรอบแล้ว ไหนดูซิมีวิลเลเจอร์ตัวไหนเติม glowstone บ้างอ่า glowstone thank you มีตัวไหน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  ให้ดูตรงนี้ฮะถ้าตรงไหนมันเป็นสีเขียวก็คือแลกได้เย้ เขาเรียกอะไรนะดูยศมันนะฮะเนี่ยมันจะมียศอยู่ไหนดูซิอันนี้แลกได้เอ๊ะเห็นปะในเวลาอันสั้นได้ glowstone มาตั้งเยอะไม่ต้องไปนั่งแบบทะเลาะกับไอ้ปากกาโฮใน Nether อะไรให้เสียเวลานี่แหละคือสิ่งที่ดี <laughs> เห็นปะเขาเรียกว่าใช้เงินแก้ปัญหา <laughs> มันแบบเอ้ยเรามีตังไหนมีใครอยากจะขาย glowstone ให้เราบ้างเย่ซึ่งบางคนอาจจะถามว่าเอา glowstone ไปทำอะไรใช่ไหมครับผมจะเอามาทำ redstone lamp เพิ่มเติมนะครับผมจะเอา redstone lamp เนี่ยฮะไปแปะให้สว่างทั้งฟาร์มเลยนี่ฮะลักษณะคล้ายแบบนี้แล้วก็อ่ะ lapis อ่ะอัดบล็อกนิดนึง emerald อัดบล็อกนิดนึงมาเริ่มทำฟาร์มให้สว่างกันเลยดีกว่านะฮะซึ่งภายในคลิปนี้ก็อย่าคาดหวังว่าจะเสร็จแล้วกันคือแปะนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ยฮะเราจะแปะความสว่างฟาร์มของเราแบบนี้ฮะเราจะแปะมุมนี้นะฮะฟึบนะฮะแบบนี้ทุบวางทุบวางแบบนี้ได้เลยแล้วเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยเราจะต้องไปแปะคันโยกรีเวอร์ด้วยฮะปึ๊บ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 ถามว่าแปะเยอะแบบนี้มันไม่เปลืองหรอก็แบบเอานะคือเข้าใจไหมมันหาไม่ลงตัวคือถ้าเกิดสมมติตรงเนี้ยฟาร์ม chorus flower อะไรประมาณเนี้ยเราเว้นสามบล็อกถูกต้องป่ะฮะเราก็จะสามารถแปะตรงกลางได้แต่ว่าเนี่ยคือเราเว้นแค่สองบล็อกไงมันมันหารไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะก็อยากแปะยังไงก็แปะไปเลยแล้วกัน จะใช้เป็นอะไรก็ได้นะฮะแต่ว่าผมแอบวิจัยมาแล้วฮะถ้าเกิดเราใช้ redstone lamp แบบนี้เนี่ยฮะมันจะให้ความสวยงามเข้าใจไหมถ้าเกิดเราใช้ glowstone เนี่ยมันจะเหมือนเป็นก้อนหยึกหยีอะไรก็ไม่รู้อะใช่ไหมถ้าเกิดสมมติเราใช้เป็น sea lantern สีมันก็จะแบบไม่ค่อยเข้าพวกกับฟาร์มแห่งนี้เท่าไหร่ก็เลยแบบเอ๊ะ redstone lamp เนี่ยฮะน่าจะสวยงามที่สุดแหละมากนะฮะความชอบส่วนบุคคลอย่างน้อยเราก็แปะแปะไปสักนิดนึงอะฮะลดการเกิดของ monster หน่อยงั้นก็แบบเอะอะเอะอะ monster ก็เกิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันน่ารำคาญนะเข้าใจปะแล้วเรามาทำคันโยกกันดีกว่าฮะซึ่งคันโยกฮะเราจะลองดูซิว่าถ้าเกิดเราแปะแบบนี้เนี่ยฮะมันจะสว่างเพียงพอหรือเปล่าอย่างที่บอกเดี๋ยวคันโยกเนี่ยเราจะต้องไปแปะบริเวณข้างล่างโอเคป่ะแต่ว่านี้ผมทำให้ดูเฉยๆฮะว่าถ้าเกิดเราแปะข้างบนแบบนี้เนี่ยฮะมันจะสว่างเพียงพอหรือเปล่าอันนี้เรามาทำการทดสอบมั่วๆสดๆกันเลยดีกว่าฮะไหนดูซิแบบนี้ไม่ต้องไม่ต้องห่วงความสวยงามฮะอย่างที่บอกเดี๋ยวต้องไปแปะข้างล่างดังนั้นมันจะแปะเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดทิศทางมั่วซั่วก็ช่างมันฮะไหนดูซิตรงไหนมันจะมืดบ้างฮะก็เหมือนเดิมฮะระบบเสริมไหนดูซิ monster เกิดตรงไหนบ้างเฮ้ย monster ไม่เกิดเลยสุดยอด <laughs> เฮ้ยเอาจริงแปะแถวเดียวแค่เนี้ยฮะมันก็โอเคมันก็สว่างมาถึงตรงนี้เหมือนกันนะเนี่ยน่าสนใจ redstone แล้วมันให้ความสว่างกี่บล็อกฮะเออผมไม่ถึงมันให้ความสว่างเท่าไหร่ฮะบล็อกมันให้ความสว่างสิบห้าปะนะฮะอาจจะสิบห้าแหละมั้งมันให้ความสว่างเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้คือ monster ไม่เกิดก็นับเป็นเรื่องที่ดีตบมือ งั้นช่วงเวลาต่อจากนี้ฮะเดี๋ยวผมจะไล่เอาเหล็กพวกนี้เนี่ยฮะมาแลกเป็น emerald ให้หมดเลยโอเคป่ะฮะเราจะต้องการ emerald อีกเยอะมากๆนะฮะเนี่ยฮะเอาเหล็กมาแลกแบบนี้ชมแชมเห็นป่ะฮะเราก็จะได้ emerald กันมาอย่างรวดเร็วน่าแหละฮะน่าจะใช้เวลาอีกยาวนานแหละฮะแต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub กันให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายคิดว่าโฟกัส villager สีม่วงเนี่ยฮะมีความจำเป็นหรือเปล่าฮะคอมเมนต์ตัวบริเวณข้างล่างกันได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย